เราทำ challenge กันดีกว่า คลิปเนี้ยเราจะทำเป็น bi language จะพูดภาษาไทยกับภาษาจีน 1 2 3 action เริ่มทุกคนเราซื้อตั๋วมาผิดแบบผิดสถานีเลยแบบ สวัสดีค่ะทุกคนKanGa นะคะ ก็ห่างหายจากการทำ vlog ไปนานมากๆก็จะเป็น vlog แบบ KanGa Memory Trip นะคะทุกคน เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินนานาชาติเฉิงตูนั่นเอง เรามาเฉิงตูกันนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ตูเจียงเยี่ยนนะคะ เป็นเขตหนึ่งในเฉิงตูนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในตัวเมือง ก็คือเราจะนั่งเกาเถี่ยไป เมื่อกี้เราก็ไปใหม่กับไปซื้อเกาเถี่ยเพียวมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน ข้าวของเรามาแล้ว เราสั่งเป็น จาจังมยอนนะคะ มันคือ จาเจียงเมี่ยน อันนี้50 บาทประมาณ10 หยวนนะคะ อร่อยดีทุกคนเค็ม
เข้ม
ใช่ไหมเค็ม
小票，请及时确认。
อันนี้อร่อยมากทุกคนเฟรนช์ฟรายอันนี้อร่อยมาก ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่จุดหมายของเราแล้วก็คือตูเจียงเยี่ยนนะคะ ที่เราจะมาเที่ยววันนี้นั่นเอง ทุกคนเราซื้อตั๋วมาผิดแบบผิดสถานีเลยแบบไม่ได้ลงก่อนหรืออะไรนะแบบผิดแบบ อีกสถานีหนึ่งอีกเส้นทางหนึ่งอีกขบวนหนึ่งเลยทุกคนก็เลยตอนนี้ก็เลยปรับแผนนิดหน่อยจากที่จะไปถ่ายรูปกับหมีแพนด้าตัวใหญ่ก่อนก็ ไปที่หลังละเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาหมีแพนด้ากันก่อน ค่ะตอนนี้ทุกคนแล้วก็เรียกตีตีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่าเรียก Grab มันคือแบบว่าตาตีทุกคนมันจะแบบมีสองอย่างคือเรียกแท็กซี่กับเรียกตีตีเรียกตีตีอ่ะส่วนใหญ่มันแบบมันจะถูกกว่าความจริงอ่ะเราจะต้องไปลงอีกสถานีหนึ่งชื่อว่า ทุยกงเหวียน something แล้วก็มันจะมีแบบว่าแพนด้าตัวใหญ่ฉันก่อนแต่ว่าตอนเนี้ย เราเปลี่ยนแผนแล้วเพราะว่าลงผิดสถานี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นค่อยไป ทุกคน ตอนนี้เราถึงที่熊猫谷หรือว่า Panda Valley อะไรสักอย่างหนึ่งสวนสัตว์แพนด้าแต่ว่ามันไม่ใช่ของที่ในเฉิงตูที่แบบเป็นที่ใหญ่ๆแต่อันนี้มันอยู่ใน ตูเจียงเยี่ยนนะคะเพราะเราไม่ได้ไปเฉิงตูเพราะว่ามันแบบว่าตรงนั้นคนมันเยอะเราเห็นคลิปแล้วแบบคนเยอะมากก็เลยมาที่นี่แทนนะคะ ก็นี่เราลงรถแล้วก็มีอาหยีมาขายให้แบบว่า ตอนแรกเขาขาย10หยวนแต่ไปมาเขาแบบว่า8หยวนก็ได้เออก็เลยซื้อ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราจะ เข้าไปซื้อตั๋วกันดีกว่า ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือเรามีปัญหาก็คือเราไม่สามารถซื้อบัตรได้ เพราะว่ามันต้องใส่แบบว่าเป็นพวกแบบ ใช้เบอร์ของจีนแล้วก็อะไรนู่นนี่นั่นไปหมดเราก็เลยแบบว่าไปที่ศูนย์นักท่องเที่ยวนะคะเขาให้ช่วยเขาตอนนี้เราจะไป ฝากกระเป๋ากันก่อนค่ะ啊，我能在这。
新个包吗？
对对对，
好。
我刚才借了一个。หมีแพนด้าตัวแรกที่เราเห็นนะคะ ตอนนี้เหมือนจะกำลังนอนอยู่ เขาบอกว่าหมีแพนด้าเป็นสัตว์ที่ inactive มากๆ คือมันจะค่อนข้างแบบจะ save พลังงานเก็บไว้ทำอะไรของมันก็ไม่รู้ ปกติน้องจะตื่นแบบตอนช่วงเช้าๆอะไรแบบมันจะเป็นช่วง active ของน้อง แต่ตอนเนี้ย น้องน่าจะหลับอยู่หรือทำอะไรสักอย่าง ไปสิห้ามเสียงดัง เดี๋ยวหมีตื่น <laughs> น่ารัก ถ่ายรูปคู่กันเร็ว ตัวนี้ชื่อน้องยงยง หลับอยู่ นี่มีป้ายชื่อบอกน้องด้วย เมื่อกี้ที่กินข้าวอยู่คือชื่อน้องโอริโอ อันนี้ชื่อชีส ก็คือเท่าที่ดูมา หมีแพนด้ามีอยู่สองอย่างที่เราเจอ คือกินแล้วก็นอนวาสนาหมีแพนด้ามากเลยนี่ทุกคน red panda ไม่ใช่ลูกของแพนด้านะคะ มันคนละ genus กัน เราก็ไม่รู้นะเนี่ย oh my god เราทำ challenge กันดีกว่า คลิปเนี้ยเราจะทำเป็น bi language ก็คือเราจะพูดสองภาษา เราจะพูดภาษาไทยกับภาษาจีน โอเค ต่อจากนี้จะพูดภาษาจีนหนึ่งสองสาม action เริ่ม ค่ะทุกคนที่นี่นะคะเอาละภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีน我们呢现在呢已经到了中书了，结果呢它不是一个是图书馆，它是一个书店，然后就是很多人就是来这里拍照，然后我就拍了几张。好。ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานีที่เราควรจะมาถึงเมื่อเช้านี้ ที่เราซื้อบัตรผิดก็เลยไปลงอีกที่หนึ่งวันนี้เราตอนนี้เราก็เลยจะมาแก้ตัว ไปถ่ายรูป น้องกับน้องแพนด้า อ๋อใช่ลืมเล่าให้ฟังเรื่องซื้อบัตรเกาเทียต่อ ปกติแล้วอะเราจะต้องซื้อบัตรไอ้พวกเกาเทียอะไรพวกเนี้ยจากล่วงหน้าก็คือซื้อจากในเน็ตก่อน ถ้าสมมติว่าซื้อหน้างานก็สามารถได้เหมือนกันแต่เมื่อเช้าตอนไปซื้อมันเหลือที่นั่งแบบอยู่2ที่ก็คือถ้าสมมติเราไม่ได้ที่นั่งอะ เราก็จะได้ยืนเป็นบัตรยืนแทนร้อนเอ้ยหนาว ใช่ ถึงแล้วครับ นี่นะคะ มาร้านนี้เราจะต้องสั่ง2อย่างนี้ ก็คืออันนี้กับอันนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันคือแบบอารมณ์ประมาณแบบว่า อารมณ์ประมาณเส้นแบบใส่น้ำตาลแบบหวานๆอะไรประมาณนั้น แล้วก็มาล่าอาชิม อร่อย อร่อย ปกติที่ฉงชิ่งกับเฉิงตูอ่ะจะแบบว่าเขาจะชอบกินอะไรที่มันแบบว่าเป็นหม่าล่าหม่าล่าแบบคือที่ฉงชิ่งอ่ะมันจะมีเมนูหนึ่งที่เป็นแบบว่าเต้าหวยแล้วก็ใส่หม่าล่าเดี๋ยวพาไปกินไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่า น่าลอง มาเร็วนะคะอีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นเมนูเกี๊ยวราดซอสหม่าล่า อีกแล้ว มา
คุยกันอย่างเงี้ย
ซอสหม่าซอสเดียวกันแต่ว่าไม่ใส่น้ำตาล กินไปกินมามันอร่อยอันน่ะไอเกี๊ยวอ่ะ มันแบบมันอร่อยแปลกๆอ่ะแบบมันตอนแรกมันอาจจะแบบความแปลกแต่กินไปกินมารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ ค่ะเราอยู่กันที่ร้านหม่าล่าฮอตพอตค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบหม่าล่าแบบย่างๆจริงๆมันคือแบบหม่าล่าฮอตพอตทุกคนกำลังเดือดปุดๆเพราะว่า ฉงชิ่งกับเฉิงตูเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องฮอตพอตมากๆเราจะมาลองชิมกันว่า มันแบบว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรยังไง
好多照片，在普吉的时候，
6年前的
啊，
啊。
哇，这个是什么帝王岛吗？当时去吃的大虾，
啊，
那个普吉那边的大帝王岛，我看那个小妹，
แต่ว่าว่าย
What the dog doing?
ทุกคนคือ the MVP ของเราในวันนี้ ก็คือที่เรามาตูเจียงเยี่ยนเนี่ย ก็เพราะว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ที่เพราะเราอยากมาหนานเฉียว ก็คือเดี๋ยวตอนกลางคืนอ่ะเดี๋ยวแบบฟ้ามืดอีกหน่อยเขาจะเปิดไฟเป็นไฟสีแบบน้ำเงินน้ำเงินมันจะให้แบบว่าแล้วมันน้ำเชี่ยวๆแล้วมันจะสวยมากทุกคนเราเห็นในโต่วอิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรอตอนเขาเปิดไฟแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกัน โอเค ตอนนี้เรามอมมาก ทุกคนเขาก็เปิดไฟแล้วสวยมาก จริงถ้าสมมติฟ้ามืดกว่านี้มันจะเห็นแบบเป็นสีฟ้าเลย มันก็จะเรียกว่าจริงๆมันชื่อภาษาจีนคือหลานเย็นเลย คือแบบว่าพอไฟมันสีฟ้าใช่ไหมก็เลยแบบว่าเหมือนน้ำตาสีฟ้าอะไรแบบนั้นแปลว่าหลานเย็นเลยมันคือแบบน้ำตาสีฟ้าอะไรแบบนั้นคือมันสวยมากทุกคนเห็นปะ สวยจริงๆ คนอยากให้มา เราจะขึ้นกระเช้าไปฝั่งนี้ แล้วก็ขึ้นไปอันนี้คือที่ที่สูงที่สุด อันนั้นไหมที่เป็นบ้านตรงนั้น